มาวันนี้เนี่ยพี่จะมาเฉลยเป็นข้อสอบเอ่อ เอ เน็ต ปีสี่เก้า ก็คือเป็นข้อสอบเข้ามหาลัยแหละปีสี่เก้าแค่มันชื่อ เอ เน็ต แล้วก็ที่พี่เลือกมาเฉลยข้อนี้เพราะว่าแนวนี้ชอบออกคณิตสามัญซึ่งชื่อใหม่เขาชื่อว่า A-Level เดี๋ยวมาดูวิธีการคิดกันอนุกรมอนันต์นะมันชอบออกมากคณิตสามัญเนี่ยนะ เขาบอกว่าหนึ่งส่วน a บวกหนึ่งส่วนสามบวก a ส่วนสามกำลังสองบวก a กำลังสองส่วนสามกำลังสาม ไปเรื่อยๆเป็นอนุกรมเลขาคณิตคุณน้องขีดคำว่าอนุกรมเลขาคณิต แสดงว่าพวกนี้ที่มันเอามาบวกกันเนี่ย มันคือเลขา แล้วน้องรู้ไหมว่าถ้ามันเป็นเลขาคณิตเนี่ยตัวเอกของมันคือค่า r พระเอกของมันคือ r r ที่มันคืออัตราส่วนร่วม r ที่มันคืออัตราส่วนร่วม คนที่ชื่อ r เนี่ยคนที่เป็น r เนี่ย เราจะเอาค่า r มาคูณพจน์ที่หนึ่ง แล้วมันจะได้พจน์ที่สอง แล้วก็เอาค่า r มาคูณพจน์ที่สองมันจะได้พจน์ที่สาม และเอาค่า r มาคูณพจน์ที่สามจะได้พจน์ที่สี่คือมันจะคูณด้วย r ไปเรื่อยๆ คนนี้คืออนุกรมเลขา ทันใช่ไหมทีนี้ พี่มองว่าจากพจน์ที่หนึ่งมาพจน์ที่สองอะ พี่ดูไม่ออกว่ามันคูณใคร เพราะว่าหนึ่งส่วน a เป็นหนึ่งพี่นึกไม่ออกแต่พี่นึกออกคู่เนี้ย คู่เนี้ยพี่นึกออกว่าพจน์ที่สองไปพจน์ที่สามอะ มันคูณใครคือเราไม่จำเป็นต้องดูจากพจน์ที่หนึ่งไปพจน์ที่สองเราดูจากสองไปสามก็ได้หรือสามไปสี่ก็ได้ดูจากไหนก็ได้เพราะว่าถ้ามันเป็นอนุกรมเลขาจริงๆอ่ะ มันจะต้องคูณด้วยค่าที่มันเท่ากันแสดงว่าน้องดูพจน์ไหนก็ได้ เพราะฉะนั้น ไอ้คู่นี้พี่มองออก เพราะว่าถ้าหนึ่งไป a ดูเฉพาะตัวเศษนะ หนึ่งไป a อ่ะหนึ่งคูณใครก็ต้องคูณ a ถูกต้องปะ แสดงว่าค่า r ของพี่ชื่อ a แล้วตัวส่วนจากสามไปสาม สามกำลังหนึ่งไปสามก็ต้องคูณสามแสดงว่ามันจะต้องคูณ a ส่วนสามถูกต้องไหม เชื่อไหมเชื่อไหมอ่ะถ้าไม่เชื่อดูนะ น้องดูพจน์ที่สาม ไปพจน์ที่สี่ พจน์ที่สามอ่ะมันคือ a ส่วนสามกำลังสองถ้าค่า r มันใช่อ่ะ น้องก็ต้องเอา a คนนี้ที่เป็น r ไปคูณกับ a มันจะได้ a กำลังสอง แล้วสามที่ไปคูณกับ ใช่ไหมถ้าค่า r มันใช่อ่ะมันจะต้องคูณพจน์ที่สามแล้วก็โดดไปพจน์ที่สี่ให้ได้แสดงว่ามันใช่ไหมมันใช่ก็มันได้ไงเพราะฉะนั้น r ของเราก็คือ a ส่วนสาม ต่อนะ เพราะฉะนั้นทั้งก้อนอ่ะมันคืออนุกรมเลขาแล้วจุดๆๆมันเรียกว่าอนุกรมเลขาอนันต์ ซึ่งอนุกรมเลขาอนันต์ข่าวดีคือมันให้ผลบวกมาแล้ว แสดงว่าอีก้อนนี้ทั้งหมดเนี่ยขอโทษนะขอลบไปนะอีก้อนนี้ทั้งหมดมันจะบวกกันได้สี่ส่วนสามก็เขาให้ผลบวกมาแล้ว แล้วน้องรู้ไหมว่าอนุกรมเลขาอนันต์อ่ะมันจะมีสูตรหาผลบวกอนันต์ ที่ชื่อว่า เอส ที เอส ที นี่คือผลบวกอนันต์สูตรเขาจะเป็น เอ หนึ่ง ส่วนหนึ่งลบ R สูตรนี้ออกทุกรอบ คณิตสามัญออกทุกรอบ เอส ที เนี่ยคือผลบวกอนันต์ซึ่งไอ้เจ้าผลบวกอนันต์ให้มาแล้วเนี่ยอีเนี่ยคือ เอส ที มันให้มาแล้วผลบวกอนันต์ผลบวกก้อนเนี้ยได้สี่ส่วนสามคุณน้องก็เลยแทนเป็นสี่ส่วนสามเข้าไป เอ หนึ่ง คือพจน์แรก อีเนี่ยคือ เอ หนึ่ง ได้หนึ่งส่วน A หารด้วยหนึ่งลบ R R คือก้อนนี้ A ส่วนสามที่เราหามาเมื่อกี้ จบแก้หายเจ๋งไหม มุมมองมันมุมมองมันดีเนาะเออข้อนี้มุมมองมันดี เพราะฉะนั้น สิ่งที่พี่รวมได้เหรอพี่ก็จะได้สี่ส่วนสามเหมือนเดิม พี่ว่าพี่รวมได้เฉพาะอีก้อนล่างอ่ะอีก้อนเนี้ย อีก้อนเนี้ย หนึ่งก็คือสามส่วนสามน้องจะได้ว่าสามส่วนสาม แล้วก็ไปลบกับเจ้า a ส่วนสาม มันก็จะยุบเป็นสามลบ a ส่วนสาม e เนี่ยคือก้อนตัวส่วน อ๋อใช่ปะ มันก็จะหารด้วยสามลบ a ส่วนสาม ลักษณะนี้ แล้วทีนี้เราคุยกันเฉพาะก้อนด้านขวาตัวส่วนยาวๆเนี่ย มันคือการหาร ไอ้ส่วนยาวๆมันคือการหาร มันก็คือหนึ่งส่วน a หารด้วยสามลบ a ส่วนสาม ซึ่งเวลาเจอหารพี่ไม่ชอบพี่จะเปลี่ยนเป็นคูณถ้าน้องเปลี่ยนเป็นคูณเนี่ยมันจะเป็นหนึ่งส่วน a คูณเวลาเปลี่ยนเป็นคูณต้องสลับเศษส่วนก็จะเป็นสามส่วนสามลบ a แล้วเวลามันคูณกันเนี่ยน้องจะต้องเอาตัวเศษคูณกันซึ่งหนึ่งมาคูณกับสามอ่ะน้องจะได้เลขสาม a คูณกับสามลบ a มันก็จะเป็น a คูณกับสามลบ a อ๋อใช่ไหม e เนี่ยคือก้อนด้านขวา น้องก็จะได้ว่า a โทษทีนะสาม หารด้วย a คูณกับสามลบ a แล้วก็ไปเท่ากับสี่ส่วนสามอีกฝั่งหนึ่ง ให้ดูก่อน ทีนี้เสร็จแล้วขอโยงมานี่นะ น้องจะได้ว่าสี่ส่วนสามซึ่งมาจากก้อนด้านซ้าย อีคู่เนี้ย มันคูณกันได้ a กระจายเข้าไปได้ มันจะเป็น สาม เอ แล้วก็ลบ a กำลังสอง ตัวเศษมันเดิมเป็นเลขสาม ตัวส่วนนะมันจะได้ สาม เอ แล้วก็ลบ a กำลังสอง แล้วก็คูณไขว้เพราะว่ามันเป็นเศษส่วนมันไม่สวยไงไขว้เลย สี่ต้องคูณทั้งคู่ต้องทั้ง สาม เอ แล้วก็ a กำลังสองมันจะเป็น สิบสอง เอ ลบ สี่ เอ กำลังสอง แล้วสามไขว้ไปได้เก้า แล้วพี่ว่าเดี๋ยวมันต้องแก้สมการกำลังสองเดี๋ยวพี่ย้ายไอ้เจ้ากำลังสองให้เป็นบวกก่อน น้องจะได้ว่า สี่ เอ กำลังสอง ลบ สิบสอง เอ แล้วก็บวกเก้า ต่อนะแล้วก็สองวงเล็บ ทีนี้สองวงเล็บที่น้องแยกได้เนี่ย นึกออกใช่ไหมไอ้ตรง สี่ เอ อ่ะน้องจะต้องแยกเป็น สอง เอ กับ สอง เอ ที่นั้นไม่พอไว้ขอขอ ไอ้ตรง สี่ เอ อ่ะน้องจะแยกเป็น สอง เอ กับ สอง เอ แล้วข้างหลังอ่ะที่เป็นเก้าน้องจะต้องแยกเป็นลบสามกับลบสามเพราะว่าตรงกลางมันรวมกันได้ลบ มันจะเป็นลบสามกับลบสามแสดงว่าค่า a เขาทำไมกันเท่ากันก็ตอบสามส่วนกันจับแต่ละก้อนเท่ากับศูนย์น้องก็ตอบ a เป็นสามส่วนสองเพราะฉะนั้นข้อนี้น้องจะตอบ a เป็นสามส่วนสองนั่นเองจบ โอเคนะะฝากแนวคิดกับเทคนิคในข้อนี้ด้วยเดี๋ยวไว้เรามาเจอกันใหม่ในครั้งถัดไป ถ้าเป็นเติมคำก็ตอบ หนึ่งจุดห้า นะโอเคไปละ